ครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยเนาะวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมแมนภูไทยคลิปวิดีโอนี้ทุกคนอ่าเรามาอยู่ในแอปของ Kit King ทุกคนอ่าเพราะว่าก็ไม่ได้อัปเดตนานเลยทุกคนอ่าสำหรับแอปนี้เนาะอ่าแอปนี้ทุกคนจะสามารถถอนเงินเข้ากับ True Money Wallet นะคนสิบ บาท หนึ่งร้อย บาท สองร้อย บาท สี่ร้อย บาท แล้วก็ เจ็ดร้อย บาทนั่นเองนะทุกคนอ่าประมาณนี้เลยทุกคนแอปนี้ผมก็ ไม่ได้มารีวิวนานแล้วนะทุกคนประมาณ สาม เดือนได้มั้งเนาะอ่าถ้าจำไม่ผิดเนาะอ่ะประมาณนี้แอปนี้ทุกคนจะ ถอนได้แค่ True Money Wallet นะคนแล้วก็ผมก็เคยถอนไปแล้วนะคนอ่าเนี่ยสามารถเช็คประวัติตัวนี้ได้นะคนนี้เลยเนาะอ่ะกดเข้าไปหนึ่งที่นะคน อ่านี่เลย ผมเคยถอนไป สิบ บาท แล้วก็ สิบ บาท สองครั้งนะคนอ่าก็เข้าแล้วคนอ่าประมาณนี้เลยคนเอาไปเล่นได้นะทุกคนแอปนี้ก็คือมันดาวน์โหลดฟรีทุกคนจาก Google Play Store เนาะอ่ะประมาณนี้เลยแอปนี้จะ เป็นแอปเอ่อ การตอบคำถามมันเองนะคนอ่าแอปนี้มันอ่าตอบมั่วก็ได้นะทุกคนอ่าประมาณนี้เนาะแอปพวกนี้สามารถตอบมั่วอย่างนี้เลยทุกคนอ่ะถูกหนึ่งเนาะนี่ อ่ะผิดนะทุกคนผิดก็ไม่เป็นไรทุกคนตอบมั่วๆไปเลยเนาะอ่านี่ นี่ถูกอีกแล้วทุกคนตอบมั่วถูกเฉยเลยเอาถูกถูกหมดเลยทุกคน ผิดข้อเดียวอ่ะประมาณนี้อ๋อก็รับรางวัลนะคน สี่สิบแปดเหรียญนะคนอ่ะถ้าใครอยากจะกดรับคูณสองนะทุกคนก็ให้กดรับดูวิดีโอนะคนอ่ะเราดูวิดีโอปุ๊บมันก็จะคูณให้อ่ะประมาณนี้แต่ว่าสำหรับผมยังไม่ดูแล้วกันโฆษณามาอีกแล้วทุกคน <laughs> มาบ่อยเกินทุกคนแต่ว่าโฆษณาพวกนี้สามารถข้ามได้นะคนนี้เลยแล้วก็กดปิดไปเนาะอ่าหน้านี้กดปิดไปเลย แล้วก็รอทุกคนอ่าแล้วอ่ะหลังจากที่เราปิดไปนะคน ระบบเล่นนะคนอ่ะก็คือตรงนี้จะเป็นการเช็คอินนั่นเองนะคนให้เรากดเช็คอินเนาะอ่ะนี่ทุกคน แล้วกดเปิดเนาะอ่าได้มา สองพัน เหรียญเลยนะคนก็กดรับเนาะอ่าโอเคกดกลับไปเนาะ แล้วก็ระบบอื่นนะคนจะมีนะคนอ่า ลุ้นโชคขูดบัตรสล็อตการผูกขาดอ่ะประมาณนี้นะคนระบบของมันเนาะอ่า ลุ้นโชคนะคนตรงนี้จะสามารถหมุนได้สิบครั้งต่อวันนะคนเราก็หมุนไปเลยอ่ะนี่เลย โอเคได้มาแปดสิบสี่เหรียญเนาะ อย่างละสองทุกคน ปุ๊บอ่ะเก้าสิบเหรียญอ่ะโอเคกดกลับนะคนเดี๋ยวโฆษณามันขึ้น <laughs> โฆษณาขึ้นอีกนะทุกคนอ่ะประมาณนี้เนาะแล้วก็การขูดบัตรนะคนตรงนี้นี่นี่นี่ดูไปทีละอย่างนะทุกคนตรงนี้จะเป็นการขูดบัตรเนาะ อ่าตรงนี้นะคน มันจะสามารถ ขูดได้ก็คือถ้าจำไม่ผิดประมาณยี่สิบบัตรเนาะประมาณนี้เลยนะคนประมาณยี่สิบบัตรแล้วขูดได้เรื่อยๆนะคนมันปรับใหม่หรือเปล่าอันนี้ยังไม่แน่ใจนะคนอ๋อ มีมีสิบบัตรทุกคนนี่นี่นี่เจอแล้ว อ่าโฆษณามาอีกแล้วเยอะเกินบางที <laughs> หลุดหลุดหลุดอ่ะโอเคนะคนเดี๋ยวเรากดข้ามก่อนนะคนนี่มันข้ามได้อยู่เนาะแล้วก็กดปิดป้ายนะคนแล้วก็รอมันแป๊บเดียวนะคนแล้วก็กดปิดไปอีกเนาะ อ่ะนี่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  มันสามารถเล่นได้สิบครั้งนะคนนี่นี่นี่อ่ะโอเคกดกลับไปนะคน แล้วก็มีวงล้ออ่าสล็อตพูดผิดนะคนอ่าสล็อตนะคนตัวนี้ก็จะหมุนได้สิบครั้งเหมือนกันนะคนอ่านี่ตรงนี้มันบอกอยู่สิบครั้งนะคนแล้วก็หมุนไปเนาะ ปั๊บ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 อ่าเจ็ดสิบนะคนแล้วก็กดหมุนไปอีกรอบแล้วกัน ปั๊บปั๊บปั๊บอ่าคูณสองได้นะคนแต่ยังไม่คูณแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวมันมาอีกแล้วโอ้เกินบางที อ่าโอเคทุกคนรอแป๊บเดียวเนาะ <laughs> ก็เล่นกันขำๆนะทุกคนอ่าคลิปนี้นะทุกคนแอปหาเงินฟรีตอนนี้แอปมาใหม่ก็มีเยอะอยู่นะคนอ่าผมลงแอปมาใหม่ด้วยนะคนช่วงนี้เนาะอ่าถ้าใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคนก็ กดติดตามให้ถึง หนึ่งพัน sub ด้วยนะคนใกล้จะถึงแล้วนะคนอ่าก็ขอบคุณมากนะคนที่อยู่ด้วยกันมานานเนาะอ่ะโอเคนะคน ก็ไปดูการผูกขาดบ้างนะคนตรงนี้นี่นี่นี่การผูกขาดนะคนจะเป็นไฮโลเนาะคุณหน้าคุณตากันดีนะคนแอปประเภทหาเงินมันจะมีเกมเนี่ยค่อนข้างมากนะคนผมว่า จะ ได้สองร้อยเหรียญด้วยนะคนอ่าสูงสุดก็คือสองร้อยเหรียญเนาะอ่าแล้วก็สามารถกระโดดได้สิบครั้งนะคนตรงนี้อ่านี่เลยสามารถคูณสองได้นะคนถ้าใครอยากได้เหรียญเยอะๆเนาะเนี่ยคูณสองจะได้สี่ร้อยเหรียญเลยเนาะอ่ะประมาณนี้กดกลับไป มาอีกแล้ว <laughs> มาเยอะเกินตรงนี้ อ่ะโอเคเดี๋ยวกดปิดไปก่อนนะคนข้ามก่อนอ่ะข้าม เดี๋ยวรอมันแป๊บเดียวทุกคนไม่นานโอเคกดปิดไปเนาะอ่ะ แล้วก็ระบบตรงนี้นะคน งานนะคนให้กดเข้าไปเนาะ ตรงนี้นะคนจะมีการเช็คอินแล้วก็อ่าเล่น quest นะคนหรือกิจกรรมของเขานั่นเองนะคนอ่ะก็ตรงนี้จะได้มาจากการเชิญเพื่อนนะคนนี่เลยมันจะมีเพชรด้วยนะคนนี่นี่นี่เชิญเพื่อนนะคนอ่านี่นี่กดรับได้นะคนกดรับอย่างนี้เลยนะคนอ่าโอเคก็เข้าใจนะคนแล้วก็ อีก หนึ่งหมื่นหกพันเหรียญนะคนก็กดรับไปอ่ะโอเคประมาณนี้อันนี้ได้มาจากการเชิญเพื่อนนะคนถ้าใครอยากจะไปเชิญเพื่อนนะคนอ่ะ ก็ให้มาตรงนี้เนาะนี่นี่นี่เลื่อนลงมานะคนมันจะมีคำว่า อ่าชวนเพื่อนอยู่นะคนอ่านี่นี่สองตัวเนี่ย กดเข้าไปนะคนตัวไหนก็ได้อ่า ตัวนี้เนาะอ๋อน่าจะเป็นตัวนี้ทุกคนนี่นี่นี่ ตรงนี้เนาะ อ่านี่ทุกคน ตรงนี้นะคนแล้วก็มากดแชร์ตรงนี้นะคนอ่าเชิญเลยนะคนมันจะมีลิงก์ของเราอยู่เอาไปแชร์ไว้ที่เฟซที่ไลน์ก็ได้นะคนถ้าใคร เชิญเพื่อนได้มากๆก็ได้เยอะนะคนสำหรับอ่าผมก็เชิญไปแค่หนึ่งร้อยเจ็ดคนเนาะอ่ะประมาณนี้แล้วก็ด้านล่างนะคนมันจะเป็นรหัสคำเชิญของเรานั่นเองเนาะอ่ะประมาณนี้เนาะเชิญเพื่อนหนึ่งคนคนจะได้รับ หนึ่งหมื่นหกพัน เหรียญแล้วก็ห้าสิบเหรียญแล้วก็ แปดหมื่นสี่พัน นะคนอ่ะประมาณนี้เนาะสำหรับแอปนี้เนาะโอเค แล้วก็กดกลับไปเนาะทุกคน อ่ะหน้านี้ก็จะเป็น quest ของเขาเนาะคนเราก็สามารถไปทำได้นะคนเก็บเพชรด้วยเนาะ แล้วก็ผมนะคนตรงนี้ไม่มีอะไรนะคนจะเป็นหน้านี้นะคนเพื่อเล่นเกมนั่นเองเนาะถ้าใครอยากจะถอนเงินก็ให้กดมาตรงนี้นะคนนี่นี่ ผมเนาะกดมานะคนแล้วก็มากดตัวนี้หนึ่งทีเนาะ กดเข้าไปเนาะอ่าตอนนี้ผมมีอยู่ที่ห้าสิบเจ็ดบาทนะคนอ่าก็สิบบาทก็ถอนไม่ได้เพราะเพชรไม่พอนะคน <laughs> ก็รอถอนหนึ่งร้อยบาททีเดียวเลยแล้วกันเนาะอ่ะประมาณนี้นะคนถ้า มันถอนได้นะคนเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตแอปนี้นะคนอ่ะก็ไม่รู้ว่าจะลงอีกตอนไหนนะคนเนาะก็นานอยู่นะคนก็ต้องรอให้เล่นถึงหนึ่งร้อยบาทก่อนนะคนเพราะว่าสิบบาทมัน ใช้หกร้อยเพชรนะคนพอเพชรไม่พอเนาะอ่ะประมาณนี้ก็เอาไปเล่นกันได้ทุกคนสะสมเหรียญเนาะอ่ะประมาณนี้เลยผมเล่นหลายแอปนะทุกคนมัน เลยกระจายตัวทุกคนมันเงินมันเลยได้กระท่อนกระแท่นนะทุกคน <laughs> กระท่อนกระแท่นคืออะไรวะ <laughs> อ่าโอเคเนาะ อ่ากดกลับไปนะทุกคน สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคนอ่ะก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะคนอ่ะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าละกันสำหรับคลิปนี้ก็ see you.